Family พาทัวร์ครอบครัวพาเที่ยว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำบุญกันที่วัดนะครับ วัดไหนนะครับ คอยติดตาม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ไปครับผม
เด็กน้อยไปโรงเรียนได้ก็เลยว่า
ตอนนี้ เราก็อยู่บนถนน
พามา
พหลโยธินนะครับ มุ่งหน้าไปทำบุญกันครับเพื่อนๆนี่
ตอนนี้เราก็อยู่สายบายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีครับผมเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่กำลังขึ้นนะครับจากบางปะอิน ไปนครราชสีมา
ครับตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้าทาง ไปนมัสการไหว้พระครับ นี่นะครับ วัด พระพุทธฉายครับผม อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับเพื่อน ไปไหว้พระกัน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป วัดพระพุทธฉายนะฮะ
ไม่มีลิงน้อยสามตัวมาเลยวันนี้
อันนี้
เงียบ
วันนี้เด็กๆไปโรงเรียนกันครับ ก็ ทุกทีจะมาแบบ Family ครอบครัววันนี้เด็กๆไปโรงเรียนก็ มาไหว้พระ
นู่นวัดจะอยู่ข้างบนนะคะ เห็นวัดกันไหม
เดินขึ้นไปไหมแม่
ไม่แน่ใจอ่ะเขาให้รถจอดข้างล่างเอาเหรอ
เราเดินขึ้นไปไหม หรือว่าจะ
เขาเขาให้รถขึ้นไปได้ปะล่ะ
ได้แต่เราจะได้ถ่าย บรรยากาศรอบๆไง
เอาแล้วแต่
ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไง เห็นไหมล่ะ แถวนี้มีลิงด้วยเนี่ย มีไหมเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงวัดพระพุทธฉายกันแล้วนะครับ เราก็จะไปไหว้กราบนมัสการ รอยพุทธบาทนี่นะครับลิง เดี๋ยวลงมาก่อนนะ ถวายสังฆทาน ไปข้างบนก่อน นี่ก็มีที่กราบไหว้ ถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆภายในวัด พระพุทธฉายให้ เพื่อนๆได้ ชมกันนะฮะ ขึ้นข้างบนขึ้นทางไหนขึ้นตรงนี้ไปได้ใช่ไหม อ่าขึ้นบันได ทุกทีเราขึ้นทางบันไดทางนี้ขึ้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปไหว้พระรอยพระพุทธบาทข้างบนก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงมา นมัสการข้างล่าง นี่ครับทางลง มากราบนมัสการ รอย พระพุทธฉาย รอยพุทธบาทที่วัดพระพุทธฉาย ไปทางนี้กันเนาะ แล้วลงมาไหว้นี่ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดพระพุทธฉายนะครับ เราจะพา ผู้ชมไปชมรอยพุทธบาทข้างบนก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงฮะ นี่ครับ เอกลักษณ์ของวัดพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี ลิงเยอะมาก
เสียดาย ตอนเด็กๆมา
แม่ระวังหมวก
ถือไว้ เอาเลี้ยงบ่อเดี๋ยวจะไปฝาก
ไปครับเพื่อนๆ ขึ้นไป นมัสการรอย
อ๋อเขาเขาทางขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
พระพุทธบาทกัน นะ
ตอนนั้นเขาให้ขึ้นตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็เรามาขึ้นทางนี้ไงครั้งที่แล้วอะ ไปครับผม ไปกราบนมัสการรอยโหลิงตายครับเพื่อนๆนี่ฮะ แม่ลิงตายนี่เป็นไรไม่รู้ ตายนานแล้วเนี่ยหนอนไฟแล้ว
เหมือนลิงนะเขาแบบโอ้โหตายอ่ะ ลิงตาย
ไปครับขึ้นไป บนยอดวัดพระพุทธฉายกันเพื่อ กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทกันครับ นี่เป็น ทางลงมาครับนี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ช่องเรานะครับเพื่อน
สบายด
นี่สีบายดีฮะ แนะนำเพื่อนๆหน่อยวันนี้เรามาวัดไหนกันนมัส
วัดวัด
พระพุทธฉาย
วัดพระพุทธฉาย
ไปกราบ นมัสการรอยพระพุทธบาทข้างบนกันครับ บันไดข้างชัน เราตามจริงตามจริงขับรถขึ้นมาได้นะ
องุ่นองุ่น ถึงคิดถึงองุ่น
แต่เราไม่ได้ แต่เราไม่ได้เอารถขึ้นมาครับก็
โอ้ย
เดินเอาดีกว่าออกกำลังกายด้วย
เหนื่อย
ได้ชมลิงด้วยเป็นเอกลักษณ์ของ ที่วัดพระพุทธฉายนี้
เดี๋ยวให้ดูบันไดขึ้น
บันไดก็ชันมากเลย นี่ฮะ
ขาล้าเลยครับท่าน ขาล้าเลยครับท่าน
วันนี้เงียบหน่อยครับเป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เคยมา หลายครั้งแล้วแต่นานละครั้งนี้ มาอีกรอบ ดูบรรยากาศ ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวถ่ายข้างบนครับวิวสวยครับ จะมองเห็น ภูภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมรอบๆด้านของวัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรีกัน เอาเรื่องเหมือนกันเพื่อนเลย เหนื่อยเหมือนกัน นี่ครับทางลง
รู้สึกว่า
ทางขึ้นมา
รู้สึกว่ามันจะเดินห่างกันมากเลยตอนนี้ ก็จะตามกันไป
นางเอกช่องเราก็ <laughs> รู้สึก เหนื่อยล้าเต็มทนแต่ก็ต้องสู้ครับ ด้วยจิตศรัทธามากราบนมัสการ
จะสู้จะ
รอยพระพุทธบาท ที่วัดพระพุทธฉายครับ ไป
ถึงแล้วอ่ะ
อีกอึดใจเดียว น่าจะ หลายร้อยขั้นอยู่ร้อยขั้นได้มั้งไม่ได้นับเลยขึ้นมา นี่ก็มีทางขึ้นไป
ยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
ร้องโอกแล้วครับ นางเอกช่องของเราฮะ
ยังไม่ถึงครึ่ง เล
Family on Tour ครอบครัวพาเที่ยววันนี้
ย
เด็กๆไม่ได้มาไปโรงเรียน ก็ พา เพื่อนๆมา ไหว้พระ รับชม กัน
ถ้าใครจะใจดีให้ขี่หลังขึ้นไปก็จะดีนะเนี่ย
อ๋อคนเดียวก็จะแย่แล้วจ้าคุณนายจ๋า
โอ้
ไปกันต่อครับเพื่อนๆ
รักแท้หน่อยไม่ได้เหรอ รักแท้เราให้ขี่หลังขึ้นไปเนี่ย
เดินทางขึ้นมาฮะ ข้างบนวิวสวยมากเลย
ไกลเลยอ่ะ ไม่เห็นถึงหมายปลายทางเลย
ปลายทาง อยู่ไม่ไกล นู่นครับนางเอกช่อง แต่บรรยากาศก็ร่มรื่นมากครับ แต่รู้สึกว่าลิงเนี่ยส่วนมากจะไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วข้างบนไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราจะไปดูที่ดิว่า มีลิงอยู่หรือเปล่า ไป ไปกันต่อ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับจะพาเพื่อถ่ายวิวก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกข้างบน บนนู้นนะฮะที่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะ ทางอยู่นี่ แต่ตอนนี้ มาถ่ายวิว สามร้อยหกสิบองศา ให้เพื่อนๆได้รับชมก่อน นะจุดที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดพระพุทธฉายนะครับจังหวัดสระบุรีครับผม มากราบนมัสการรอยพุทธบาทกัน นี่นะครับถนนที่เห็นนี่นะครับ จะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับสระบุรีครับ จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะฮะ มาจากบางปะอิน ไปนครราชสีมาครับเส้นนี้นะครับ นี่ครับวิวถ่ายรอบๆ วิวสวยมากครับข้างบน ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งแดดร้อนจัดมากแต่ว่าได้ภาพสวยจริงๆ ถนนเส้นนู้นนะครับที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น เส้นที่เรามานะครับแต่ว่าเส้นนี้จะเข้าไปที่ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามหลั่นนะครับเป็นอุทยานเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในนั้นนะครับเพื่อไป ชม น้ำตกสามหลั่นว่ายังมีน้ำอยู่หรือเปล่า แต่นี้ก็ถ่ายวิวบรรยากาศ รอบๆบนวัดพระพุทธฉายให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับตอนนี้ เหนื่อยมากเลยนานๆได้ เดินขึ้นมาสักที ไปเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนยอดสุดบนนู้นกันนะครับ ไปติดตาม ชมกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ทางนี้นะครับเป็นทางลงอีกทางหนึ่งทางขึ้นก็ได้ทางลงก็ได้ ทางนี้ก็จะเอารถขึ้นมาได้ครับ แต่เราจะขึ้นไปข้างบน คลิปนี้ยาวๆกันไปเลยครับเพื่อนๆ มาถึงจุดสูงสุดนะครับของวัดพระพุทธฉายกันแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็น รอยพุทธบาทด้านในนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปนมัสการสักการะนะครับ นี่ครับวิว ถ้าเป็นยามเย็นน่าจะสวยมากครับ อันนี้ก็เป็น จุดจุดข้างล่างนะครับเป็น ถนนขึ้นมานะครับ เกิด นักท่องเที่ยวคนไหนนะครับไม่อยากเดิน ก็ขึ้นเอารถมาจอดบนนี้ได้เลยนะครับ นะครับที่เห็นนะครับรถตู้นะครับ ลิงเยอะมากครับที่นี่ครับวัดพระพุทธฉาย อันนี้ก็จะเป็นถนน ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับสายบางปะอินนครราชสีมานะฮะ กำลังทำก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับนี่ครับเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับบายพาส สระบุรีลิงเยอะมากครับข้างล่าง เราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ จะพามาดูวิว อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ของจุดสูงสุดของวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีกันนะ นี่นะฮะ วันนี้ร้อนมากครับเวลาบ่ายโมงครึ่ง นี่นะถนนที่เห็นนะฮะก็จะเป็นถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะ มาจากบางปะอินนะฮะเส้นนี้มาจากบางอินนะครับไป โคราชนครราชสีมาครับผมเส้นเลี่ยงเมืองบายพาส นี่ก็จะเป็นวิวอีกด้านหนึ่ง ฝนตกน้ำก็จะขังนะครับ จะได้ลิงจะได้มีน้ำ มากินกัน กราบนมัสการนะครับรอยพระพุทธบาท อันนี้น่าจะเป็นเบื้องขวานะฮะรอยพุทธบาทนี้นะครับ น่าจะเป็นเบื้องขวา นี่นะฮะของจริง ของจริงอยู่นี่เลย ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะน่าจะเป็นนิ้วเท้านะครับ ของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆธรรมจักรเป็นวงกลมนะ ที่เห็นนะครับเพื่อนๆนี่ของจริงนะ นี่นะภายใน อุโบสถด้านบนนะฮะ รอยพุทธบาท นี่ก็จำลองหล่อขึ้นมาอีกทีนะฮะ เป็นเบื้องขวานะรอย พุทธบาทของวัดพุทธฉายนี้ เป็นเบื้องขวานะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอกราบนมัสการ รอยพุทธบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่เพชร พี่เพชรทำบุญด้วยค่ะ ทำบุญด้วยค่ะที่ตอนเช้าเราก็ได้เจอกัน
พอพอไหว้เรียบร้อยปิดทองตลอดข้างในนะครับปิดท้ายปิดพระนอนครับ
เอาเอาแค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นั้นแหละไปสู่กันนู่น
เอาให้แม่โพทองให้แม่โพอะไรก็ได้
แจกพระด้วยเหรอ
ร้อนมากครับ
นี่นี่คือพระพุทธบาทจำลองใช่ไหม
ใช่อันนี้ของจำลองของจริง
อ๋อ
รอยพุทธบาท ที่วัดพระพุทธฉายนะจังหวัดสระบุรีอำเภอเมือง
อ๋อ มีมีมีกี่ที่
มีรอยพระพุทธบาท
ที่พระพุทธบาท
อืมมีพระพุทธบาทที่นู่น
ที่
ที่อำเภอพุทธบาทอันนั้นวัดพระพุทธบาท
อ๋อ
อีกอีกอีกเบื้องหนึ่งอันนี้เบื้องเบื้องขวา นู่นน่าจะเป็นพระประธาน
อันนู้นซ้ายใช่ไหม
อืมน่าจะใช่ นะ นี่
อันนี้อันนี้ของจริงนะคะ
ของจริง นี่ นี่นี้นี่ใช่ เขา นี่ก็เป็น เป็น
อืม
ภูมิใกล้ๆนะก็เห็น ถ่ายไปใกล้ๆ
อันนี้อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทของจริงนะคะ อันนู้นก็จะเป็นจำลองจำลองขึ้นมา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปไปถ่ายที่ฝั่งลาว ที่พระบาทโพนค้องน่าจะมีน่าจะ น่าจะยังอยู่ เป็นวัดป่า เดี๋ยวเราออกไปดู บรรยากาศข้างนอกกันนะคะ
อ่าพร้อมๆกันใครไม่เคยมาจะบอกให้ลาวแท้เป็นยังไง
เพื่อน อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศรอบนอกให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้ว
เนี่ยปิดทองตลอดนะครับเว้นแต่กระจกให้เสริมดวง
มาถ่ายไปแล้วนะครับ
ปิดท้ายปิดพระนอนครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ วิวนะครับบน
คุ้มกับการเหนื่อยมากขึ้นมา
วัด
วิวสวยมาก
วัดพุทธสถานถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นบรรยากาศจะดีมากเลยเพื่อนๆตอนนี้แดดร้อนบ่ายโมง
ตอนนี้แดดมันร้อนเนาะ
ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะฮะขอแนะนำเลยนี่หนึ่งจุดนะครับมานมัสการที่วัดพุทธฉายนะครับตำบลหนองปลาไหลนะ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับผมฝากหนึ่งที่นะครับที่ทำบุญ ลิงเยอะมากครับที่นี่ เดี๋ยวมาดูวิวด้านนี้กัน
มันร้อนแล้วมันแดด
ตรงนี้ก็จะเป็นวิว
อันนั้นเป็นเสาอากาศ เอ้ยเสาโทรศัพท์
วิว บนนี้ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะวิวรอบๆเนี่ยอันนี้ให้ดูแบบพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
ตรงนู้นก็จะเป็นทางถนนถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่กำลังทำนะครับ สายบางปะอินนครราชสีมาครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเป็นภูเขาแต่ตรงนู้นก็จะเป็นทางเข้าไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับเพื่อนๆ ที่เห็นนะครับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่นั่นกัน โอเคนะครับเพื่อนๆ ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทริปครั้งต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกสถานที่หนึ่งครับผม